ครับในช่วงก้าวไกลกับท่อน้ำไทยนะครับมีคำถามถามมาว่าข้อต่อเกลียว PVC และข้อต่อเกลียวในแหวนทองเหลืองนั้นแตกต่างกันอย่างไรและการใช้งานนั้นใช้อย่างไรครับ วันนี้เรามีคุณอภิสิทธิ์เนติธรรมกุลซึ่งเป็นวิศวกรฝ่ายผลิตของบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจะมาตอบคำถามให้กับท่านครับ
อุปกรณ์ข้อต่อเกลียว PVC หมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจาก PVC เพื่อวัตถุประสงค์ในการใช้งานเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างท่อ PVC แข็งกับอุปกรณ์อื่นๆด้วยการขันเกลียว จากคุณสมบัติของ PVC ที่สามารถฉีดออกมาแข็งตัวได้เราจึงนำมาผลิตเป็นอุปกรณ์ข้อต่อเกลียว 2 แบบคือ 1. แบบเกลียวใน ก็จะมีข้อต่อเกลียวใน PVC ข้องอเกลียวใน PVC และ3ตาเกลียวใน PVC 2. แบบเกลียวนอก PVC ก็จะมีข้อต่อเกลียวนอก PVC และงอเกลียวนอก PVC สำหรับอุปกรณ์ข้อต่อเกลียวใน PVC มีข้อแนะนำควรระมัดระวังในการใช้งานก็คือหากท่านนำไปใช้งานต่อกับท่อเหล็ก ก็ต่อเกลียวนอกเหล็กทองเหลือง ควรขันพอตึงมือเท่านั้นเพื่อป้องกันปัญหาการเกิดเกลียวหวานหากขันเกลียวมากจนเกินไป เกลียวโลหะที่เป็นเหล็ก เทเปอร์จะอัดเกลียวใน PVC จนรับไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหาย ซึ่งอาจจะใช้งานได้ระยะหนึ่งและเกิดปัญหาในภายหลัง เพื่อแก้ไขขจัดปัญหาเหล่านี้ให้หมดไป อุปกรณ์ข้อต่อเกลียวใน PVC ทางบริษัทอุตสาหกรรมท่อไทยได้พัฒนาปรับปรุงรูปแบบ มาเป็นอุปกรณ์ข้อต่อเกลียวในทองเหลืองโดยการนำทองเหลือง ฝังเข้าไปในเนื้อ PVC ระหว่างการผลิตฉีดขึ้นรูป จะได้มาเป็นอุปกรณ์ข้อต่อเกลียวในแหวนทองเหลืองซึ่งสามารถ ทนแรงบิดของเกลียวและทำให้เนื้ออุปกรณ์ไม่เกิดความเครียด ลดปัญหาการเกิดเกลียวหวานของอุปกรณ์แต่อาจจะทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงขึ้นจึงทำให้อุปกรณ์มีราคาแพงมากกว่าเกลียวในธรรมดา
ท่านคงจะเข้าใจนะครับข้อต่อเกลียว PVC กับข้อต่อเกลียวในแหวนทองเหลืองมีความแตกต่างกันอย่างไรและก็ความคงทนนั้นเป็นอย่างไรครับ สนับสนุนโดยท่อ PVC ท่อคุณภาพสูงโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด